กูเด็ ร่องนี้ร่องเดียวอ่ะสมมติว่าที่กูตรงนี้นะตรงนี้เป็นที่กูหมดนะกูทำประตูที่กูทำไงวะ
รูปแบบจะมาจากคณะกรรมการกำหนด TOR คณะกรรมการกำหนด TOR เนี่ยจะเป็นผู้กำหนด ว่า จะต้องมีก็จะทำถ่ายเอกสาร
ใช่ครับ
และส่งมอบให้ท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านก็นัดได้ว่าเอามาภายในกี่วันกี่วัน
ครับ
แต่วันนี้ยังไงก็ไม่ได้อะ
ครับผม เอา
แต่ในระบบ e-bidding เนี่ยผมตอบไม่ได้จริงๆนะแต่ตอนต้นที่เรียนแล้วว่า ต้นมาเลยเนี่ยเขาแข่งกันที่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะผ่านกรมบัญชีกลางด้วยทุกคนมีสิทธิ์แข่งขันกันหมด ทำไมทุกครั้งทำไมถึงได้แต่บริษัทเนี่ยเอกสารท่านต้องทำ
ถ้าผมทำสื่ออยู่แล้วครับท่านนายกครับแต่ว่านี่เราพูดกันนอกรอบ
ขอให้ทำมา
ใช่ครับทำหนังสือมาอยู่แล้วครับ
ทำมาแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายแล้วก็ส่งให้
ใช่ครับใช่ครับ
ส่งมอบให้เลย
ในการออกแบบเสาไฟกินรีตัวเนี้ยมันมีที่มายังไงฮะว่ากินรีตัวเนี้ยต้องมีลักษณะแบบนี้ หรือว่ากินรีแบบเนี้ยเป็นการก๊อปปี้ออกมาจาก
อ๋อดูต้นเอาต้นเสาล้มมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับก็ไปดูเลยนี่กำลังติดตั้ง
กำลังติดตั้ง
เลยแล้วคนนี้เขาก็ร้อง
อ๋อคนร้องใช่ไหมครับ
นี่คนร้อง
อ๋อ
แล้วก็ร้องเอาปปช.
คือ คนร้องพาปปชจังหวัดลงไปดู
ใช่แล้วตอนนี้คนนี้ก็ร้องอีก ก็เนี่ยเขาเข้ามา
ก็ยังไม่มีรายงานกลับมาเนาะว่าเป็นยังไง
ไม่มีก็เหมือนเข้ามาตรวจอย่างท่านนั้นกันเนี่ยพอท่านตรวจแล้วท่านไปพบนะสมมติว่าท่านไม่พบการทุจริต
ครับ
เอาเพจออฟไปก่อนมั้ยล่ะ เพจกฎหมายก็ได้นะ เพจกล้องอยู่อะ หมู่8หมู่9ในนี้ไงที่เขานั่นอยู่
อันนี้ถนน
นี่ถนนไม่เกี่ยวกันแต่เราดูหมู่ไงเนี่ย
บ้านไหนอ่ะ ปากน้ำลองไปถามดูก่อนก็ได้แต่พี่ว่ามันน่าจะเสียตังค์เพราะว่าเราไม่ได้
ติดตั้งมาตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ
อ๋อแล้วหลังจากติดมานี่สว่างสวัยดีไหม
สว่างสวัยดีแต่รู้สึกว่ามันถี่ถี่เนาะ
ชอบไหมครับ
เพราะมันถี่ไป
ชอบไหม
<laughs> ชอบค่ะ แต่ก็ชอบอยู่ทีก็ชอบ เพราะว่าแต่ก่อนมันมืดเลย คราวนี้มันสว่างดีมากเลย
แล้วที่เห็นรกๆมีบ้านคนไหมข้างในครับ
ไม่มีค่ะ มีอยู่แค่นู่นท้ายเลยค่ะ
อ๋อที่เห็นในป่าไม่มีบ้านคนใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็พี่นักข่าวไปดูก็แล้วกัน ต้องเจออยู่แล้วล่ะ <laughs> อันนี้มีคน